Mazda 2 ปี 2018 เป็นยังไงไปดูกัน นี่เลยกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะ แท้ภายในหรูมาก ส่วนเบาะหลังนะคะก็ยังใหม่นะคะ แบบยังไม่ได้แกะเลย เป็น สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เก็บของด้านหลังนะคะ กว้างมากแม่แบบนี้เลย สามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก ที่สำคัญนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ลดสูงสุดถึง 50,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทเพจเข้ามากันได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย